แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแย่แค่ไหนในฤดูกาลนี้ แต่มีผู้เล่นอยู่คนหนึ่งที่หยุดยั้งไม่ให้มันเลวร้ายไปกว่านั้น และนั่นคือบรูโน่ เฟอร์นันเดส ความคิดเห็นที่สะท้อนโดยรูเบน อโมริม เราต้องการบรูโน่มากกว่านี้ นั่นชัดเจน ไม่ใช่แค่คุณภาพและคาแรคเตอร์ เขาอาจก่อความผิดพลาดบ้าง แต่เขาเด็ดขาดมากทั้งที่มีบอลและไม่มีบอล เขาพัฒนาขึ้นตลอดเวลา และวันนี้เราจะมาพูดถึงบรูโน่ เฟอร์นันเดส บรูโน่ เฟอร์นันเดสเริ่มต้นภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม ในตำแหน่งเบอร์ 10 หลังกองหน้าตัวเป้า แต่ด้วยอาการบาดเจ็บของทีมที่เพิ่มขึ้น และความจำเป็นในการไล่ตามเกมทำให้อโมริมผลักดันบรูโน่ เฟอร์นันเดสลงไปเล่นในตำแหน่งกองกลางที่ลึกกว่าเดิม อันที่จริงในบทบาทที่ลึกกว่านั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะถึง 64% ของเกม เทียบกับ 28% เมื่อบรูโน่ เฟอร์นันเดสเล่นเป็นกองกลางตัวรุก ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น อะไรคือสิ่งที่เปลี่ยนไปในระบบกองกลางคู่ บรูโน่ทำหน้าที่เป็นเพลย์เมคเกอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยปกติจะเล่นเคียงข้างกับกองกลางตัวรับที่เน้นการแย่งบอลมากกว่า หน้าที่หลักของบรูโน่คือควบคุมจังหวะในการสร้างเกม ในพื้นที่ลึก บรูโน่มักใช้การส่งบอลสั้นๆ และง่ายเพื่อชะลอจังหวะ ทำให้ยูไนเต็ดสามารถเข้าสู่โครงสร้างการโจมตีได้ ซึ่งเข้ากันได้ดีกับสไตล์การเล่นของอโมริม และแตกต่างจากบทบาทเดิมที่เขามักจะเล่นบอล direct ทันทีที่ได้รับบอลจากแดนกลาง ในตำแหน่งนี้การจ่ายบอลของบรูโน่จะเปิดกว้างมากขึ้น ไม่ว่าจะมองหาการจ่ายให้วิงแบ็กหรือจ่ายให้ตำแหน่งเบอร์ 10 นี่คือจุดที่บรูโน่สามารถเพิ่มจังหวะในการโจมตีด้วยการเล่นไปข้างหน้า และมองหาการประสานงานเพื่อพัฒนาการเล่น ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม เห็นได้ชัดว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสควบคุมเกมได้มากขึ้น การควบคุมนี้เริ่มทำให้ยูไนเต็ดเริ่มสร้างโอกาสในลักษณะเดียวกัน โดยให้ผู้เล่นริมเส้นวิ่งทะลุแนวรับ ไม่ว่าจะเปิดบอลต่ำหรือตัดบอลกลับมา และด้วยคู่หูที่เน้นเกมรับมากกว่า บรูโน่ยังคงสามารถบุกเข้าเขตโทษ และจบสกอร์ด้วยการเคลื่อนที่เหล่านี้ได้ ภายใต้ระบบของอโมริม หมายเลข 8 แทบจะมีอิสระในการเคลื่อนที่มากที่สุด โดยมีวิงแบ็กเติมเกมสูง บรูโน่สามารถเก็บบอลได้โดยมีเวลาและพื้นที่ในตำแหน่งฟูลแบ็กด้านกว้าง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่บรูโน่สามารถสร้างสรรค์เกมได้ด้วยการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม และการควบคุมการครอสบอล และบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นสิ่งที่คนไม่คิดว่าจะเข้ากันได้ แต่เขาเป็นนักฟุตบอลที่มีเทคนิคยอดเยี่ยม ที่ปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้จัดการทีม และนั่นเป็นเหตุผลที่เราเห็นเขาเป็นกองทัพสร้างสรรค์คนเดียว ภายใต้การคุมทีมของโอเลกุน่าโซชา เป็นกองหน้าตัวในที่เติมสูง ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก และตอนนี้เป็นกองกลางตัวต่ำ ภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนี้มีความสมเหตุสมผลสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดส ซึ่งฟอร์มการทำประตูของเขาลดลงตั้งแต่ยุคของโอเลกุน่าโซชา อย่างไรก็ตามในขณะที่ฟอร์มการทำประตูของบรูโน่ลดลง ความคิดสร้างสรรค์ของเขากลับเพิ่มขึ้น ต่อ 90 นาที เขามีสถิติการสร้างโอกาสยิงสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในฤดูกาลที่แล้วของพรีเมียร์ลีก ในขณะที่เขากำลังพัฒนาการสร้างโอกาสทำประตูในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ชุดทักษะของบรูโน่ เฟอร์นันเดสไม่ค่อยเหมาะกับตำแหน่งหมายเลข 10 ของรูเบน อโมริม ในตำแหน่งหมายเลข 10 สมัยใหม่ ส่วนใหญ่รูเบน อโมริมต้องการผู้เล่นที่มีทักษะการเลี้ยงบอลและการพาบอลที่ดีในตำแหน่งเหล่านี้ ผู้เล่นที่สามารถรับบอลโดยหันหลังให้ประตู และหมุนตัวได้แม้ภายใต้แรงกดดัน แล้วเลี้ยงบอลเข้าหาประตู และพูดง่ายๆคือบรูโน่ เฟอร์นันเดสไม่เหมาะกับบทบาทหมายเลข 10 นี้ การรับบอลโดยหันหลังให้ประตู และการเลี้ยงบอลเป็นจุดอ่อนที่สำคัญเพียง 2 อย่างในเกมของบรูโน่ในขณะที่เขาอยู่ในกลุ่มเปอร์เซ็นต์สูงสุดสำหรับการจ่ายบอลที่สร้างสรรค์และผลงานเกมรับ แต่เขากลับอยู่ในอันดับที่ต่ำมากสำหรับสถิติการเลี้ยงบอล เราได้เห็นภาพรวมของบรูโน่ไปแล้ว แล้วในบทบาทใหม่กองกลางที่เล่นลึกกว่านั้น เข้ากับจุดแข็งและจุดอ่อนของเขาอย่างไรบ้าง ตอนนี้เรามาดูผลกระทบต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบปัญหาการเล่นจากแดนหลังมาเป็นเวลานานแล้ว นี่ไม่ใช่ปัญหาของรูเบน อโมริม แต่เป็นปัญหาที่ฝังรากลึกอยู่ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งแย่มากในการจ่ายบอลเข้าสู่แนวรุก โดยปกติจะส่งบอลคืนหลังให้กับอังเดรโอนาน่า แล้วเขาก็จะเตะบอลยาวขึ้นหน้า กองหลังของยูไนเต็ดไม่เพียงแต่ขาดความสามารถในบางครั้ง แต่ยังขาดความมั่นใจในการจ่ายบอลที่เฉียบคม เพื่อทำลายแนวรับและส่งบอลให้กับกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่คือจุดที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสสร้างความแตกต่าง ผู้เล่นชาวโปรตุเกสของยูไนเต็ดรายนี้มีค่าเฉลี่ย 11 ครั้งในการจ่ายบอลขึ้นหน้าต่อ 90 นาที และ 7.45 ครั้งในการจ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย เมื่อเล่นจากกองกลางตัวกลาง แต่นี่ไม่ใช่แค่ความสามารถทางเทคนิคของบรูโน่ในการทำลายแนวรับด้วยตัวเองเท่านั้น เขายังเป็นผู้นำที่มีความเข้าใจในเกมฟุตบอลที่ดี ซึ่งสามารถปฏิบัติตามคำสั่งที่จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นอย่างอดทน โดยการส่งบอลให้เซนเตอร์แบ็กด้านข้าง แล้วพัฒนาการเล่นออกไปทางปีกทำให้ยูไนเต็ดเข้าสู่แดนกลางของสนาม แต่มันไม่ใช่ว่าการให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสเล่นในตำแหน่งที่ลึกกว่านั้น จะจำกัดการเล่นเกมรุกของเขา อันที่จริงกองหน้าของยูไนเต็ดมีค่าเฉลี่ยโอกาสเกือบ 3 ครั้งต่อเกม ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับกองกลางตัวรุก และเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อสำหรับผู้เล่นกองกลางตัวต่ำ แต่ด้วยบรูโน่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตำแหน่งกองกลางที่เล่นลึกในบทบาทใหม่นี้ เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย เขาจะบัญชาเกมรุก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การให้ผู้เล่นริมเส้นวิ่งทะลุแนวรับของคู่ต่อสู้ จะเปิดโอกาสที่อันตราย 2 อย่าง 1 คือการครอสบอลต่ำเข้าไปในเขตโทษ เพื่อให้กองหน้ายิงประตู หรืออีกทางหนึ่ง เมื่อแนวรับถอยร่น และยูไนเต็ดมีผู้เล่นวิ่งเข้ากรอบเขตโทษ การมีใครบางคนรอยิงจากตำแหน่งการเปิดบอลคัตแบ็ก และนั่นคือสิ่งที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสชอบทำมากที่สุด เขาไม่เพียงแต่เป็นผู้สร้างสรรค์เกมที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่เขายังน่าจะเป็นผู้ที่ทำประตูที่ดีที่สุดอีกด้วย การเปิดบอลคัตแบ็กกลับมาให้บรูโน่ เฟอร์นันเดสเข้าทำเป็นวิธีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอ และยิ่งไปกว่านั้น โอกาสเหล่านี้ทำซ้ำได้ง่ายมาก และไม่น่าแปลกใจที่เราเริ่มเห็นมันในสนาม โดย 3 จาก 5 ประตูหลังสุดของยูไนเต็ดในการเล่นแบบ open play มาจากการเปิดบอลคัตแบ็กและอีก 2 ประตูมาจากการครอสบอลต่ำเข้าไปในเขตโทษ และเราเห็นผลกระทบของการมีคุณภาพในเกมรุก ในพื้นที่ที่ลึกกว่าเล็กน้อยในเกมกับฟูแล่มในศึก FA ครับคุณจะเห็นได้ชัดว่าเซิร์กซีและชิโดโอบีมาตินเคลียร์แนวรับของฟูแล่มออกไป และบรูโน่ เฟอร์นันเดสรออยู่ที่ขอบเขตโทษ เพื่อรอลูกคัตแบ็กกลับมาและยิงประตู สิ่งสำคัญคือผมคิดว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสอาจจะเป็นผู้เล่นคนเดียวในทีมยูไนเต็ดตอนนี้ที่ใช้โอกาสนี้ได้ บรูโน่มีคุณภาพในตำแหน่งเหล่านี้ที่จะทำให้ยูไนเต็ดทำประตูได้มากขึ้นในช่วงท้ายฤดูกาลคุณได้ยินมากมายเกี่ยวกับผู้เล่นที่พูดถึงตัวเองว่ากำลังเข้าสู่เกมหรือกำลังอยู่ในฟอร์ม การสัมผัสบอลบ่อยๆจะสร้างความมั่นใจ และนั่นคือสิ่งที่เราเห็นกับบรูโน่ในตอนนี้ จาก 6 นัดที่บรูโน่สัมผัสบอลเกิน 100 ครั้งในเกม มี 5 เกมที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวกลาง ประตูที่เขาทำได้กับฟูแล่มเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น บรูโน่ยิงด้วยเท้าซ้ายข้างที่ไม่ถนัด ซึ่งหมายความว่าผู้รักษาประตูยังไม่พร้อม ทำให้โอกาสที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ กลายเป็นประตูสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ใช่แค่การเล่น open play เท่านั้นที่ได้รับผลกระทบจากลูกตั้งเตะ บรูโน่กลายเป็นผู้เล่นที่อันตรายมาก จาก 8 ประตูที่ยูไนเต็ดทำได้ในเดือนกุมภาพันธ์ 6 ประตูมาจากการเล่นลูกตั้งเตะของบรูโน่เห็นได้ชัดว่ารูเบน อโมริม และทีมงานโค้ชของเขาได้ทำงานเกี่ยวกับลูกตั้งเตะ ประตูจากลูกฟรีคิกของบรูโน่ที่พบกับเอเวอร์ตันและอาร์เซนอลไม่เพียงแต่แค่แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงในเทคนิคของเขาในเกม ตอนนี้อันที่จริงบรูโน่ เฟอร์นันเดสทำประตูได้จากลูกตั้งเตะที่ไม่รวมจุดโทษในฤดูกาลนี้เท่ากับจำนวนประตูที่เขาทำได้จากลูกตั้งเตะตลอดอาชีพการค้าแข้งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมกัน การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นพัฒนาการตามธรรมชาติสำหรับกองกลางตัวรุกระดับท็อปเมื่อพวกเขามีความคล่องตัวน้อยลงแต่มีประสบการณ์มากขึ้นพวกเขาจะถูกผลักดันให้เล่นตำแหน่งที่ลึกกว่าเดิมตัวอย่างที่ดีที่สุดคืออังเดรีย ปิโลกับเอซีมิลานและยูเวนตุส ลูก้า โมดริชที่เรอัลมาดริดและที่ยูไนเต็ดคือพอล สโคลและในขณะที่3คนนั้นเป็นตำนานกองกลางเรายังเห็นเมื่อเร็วๆนี้กับวิตินยาที่เปเอสเชนับตั้งแต่หลุยส์ เอนริเก้ทันที่มานูเอล อูกาเต้กองกลางตัวรับที่แข็งแกร่งด้วยกองกลางตัวรุกที่มีทักษะมากขึ้นอย่างวิตินยาเปเอสเชก็กลายเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้และเป็นผู้ท้าชิงอย่างจริงจังในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ผมไม่ได้บอกว่าการย้ายบรูโน่ เฟอร์นันเดสไปเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวต่ำจะทำให้แมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในทันทีแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยยืดอายุการค้าแข้งของกองกลางตัวรุกระดับท็อปหลายคนซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากเห็นกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสและแม้ว่าผลการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงเมื่อบรูโน่เล่นในตำแหน่งที่ลึกกว่าแต่ยูไนเต็ดก็ชนะเกมมากขึ้นและเสียประตูน้อยลงซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงและผมคิดว่าสำคัญมากอันที่จริงบรูโน่ภายใต้การคุมทีมของอโมริมในตำแหน่งกองกลางตัวกลางทำสถิติดีที่สุดในอาชีพของเขาในบางด้านนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ผมคิดว่าจะได้ผลดีมากและหมายความว่ายูไนเต็ดไม่จำเป็นต้องซื้อกองกลางตัวกลางคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งจะดึงสิ่งที่ดีที่สุดของบรูโน่ เฟอร์นันเดสออกมายืดอายุการค้าแข้งของเขาและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจกลับมาดีอีกครั้งการย้ายบรูโน่ เฟอร์นันเดสลงไปเล่นตำแหน่งที่ลึกกว่าเดิมแก้ปัญหาทั้งหมดของยูไนเต็ดได้หรือไม่แน่นอนว่าไม่และคงต้องใช้เวลาสักพักแต่ผมเชื่อว่ารูเบน อโมริมและบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็น2คนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สามารถสร้างทีมขึ้นมาได้เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างกับบทบาทใหม่ของบรูโน่คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมหวังว่าคุณจะสนุกกับมันและเหมือนเช่นเคยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ